สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาอยู่กับเกม บันทึกลับสามก๊กนะครับ หลังจากที่ พยายามใช้ความเข้าใจในการเล่นพอสมควรนะครับ ก็ มันมีปุ่มอะไรให้กด auto ก็กด auto แหลกเลยครับ คือวัสดุอุปกรณ์ เยอะมาก เยอะมากจริงๆครับ ครับ ของใช้เงี้ยวัสดุเนี่ยครับ เนี่ย คือของเยอะมาก เยอะจนผมว่าเออไม่ได้ศึกษาอะไรมากมาย คือได้มาปุ๊บมันมีให้กด auto เพิ่มพลังก็กดกดกดอย่างเดียวเลยครับ ไม่รู้เรื่องเลย เอาจริงหาตรงนู้นหาตรงนี้อะไรก็ไม่รู้งงไปหมดครับ ก็ก็ลองมั่วๆดู แล้วตอนนี้ กำลังรบนะครับ ดูมุมบนซ้ายอยู่ที่ สองหนึ่งหนึ่งจุดเจ็ด เค นะครับ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไป ตีกับชาวบ้านเขาครับ อารีนานั่นเองนะครับ ตอนนี้อันดับอยู่ตรงนี้ สองสี่สี่ ครับ เดี๋ยวจะไล่ตีตั้งแต่ เนี่ยทีละคนขึ้นไปเลยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ตีไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ คือแต่เกมเนี้ยคือถ้าพลังรบเยอะกว่าก็ส่วนมากก็จะชนะนะครับ ส่วนมากนะ มันมีบ้างที่แพ้นะเคยเห็นอยู่แวบๆมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไล่ตีทีละคนเลยแล้วกัน มา มาเจอหน่อย กำลังรบเราเยอะกว่าแน่นอนครับดูครับ
อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่ของ
หนึ่งธนูปราบสามทัพ ตายซะเถอะพวกชั้นต่ำ
หญิงงามล่มเมือง
โอ้ โอ้ย
รับดาบข้าซะ
เสร็จไปหนึ่งครับเสร็จไปหนึ่ง
อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่ของข้า รับกระบวนข้าซะ หมอเทวดารักษา
เราก็มีเราก็มีเราก็มีพลังรักษาเหมือนกัน
เสียงขลุ่ยกึกก้อง
ดูไม่ทัน โอ้ย เสร็จไปอีกสองเหรอ เหลือสาม นี่แน่สองตัว เรียบร้อยครับ ชนะแน่นอน ขาดลอยครับขาดลอย ก็ ถีบถีบกระเด็นไปแล้วเราขึ้นขึ้นมาแทนเนาะ เอาง่ายๆว่าพลังรบของเราเยอะกว่านั่นเองนะครับ ก็เลยชนะได้นะครับ มา ลุยกันต่อลุยกันต่อ มันสามารถกดข้ามได้นะครับจะไม่ไม่ต้องดูก็ได้ครับ มุมบนมุมล่างล่างขวานี่กดข้ามได้เลยนะครับก็จะรู้ผลเลยว่า
สามก๊กคือหน้าที่ของ
ใครชนะนะครับ
พลังร่วมใจ
อันนี้เรามาดูกันสักหน่อย
เกิดใหม่จากกองไฟ
เพื่อจะได้แบบท่าใหม่ๆตัวใหม่ๆน่าสนใจ เสร็จไปหนึ่งแล้วเหรอ
ตายซะเถอะพวกชั้นต่ำ
อุ้ยตายเหมือนกัน ใครอะ แฮหัวตุ้น เก่งตอนนั้นท่าจะเก่งแฮะ
หญิงงามกลียุค
รับกระบวนท่าซะ
เสร็จไปอีกหนึ่งครับ
วิชาแพทย์ชิงหนัง เจ้าเมืองจินใต้ โคชสารประทะ
อุ้ยหมดแล้วอุ้ย
หงร้องก้าวฟ้า
เอาคืนไปเด็กสองตัว
เสียงขลุ่ยบรรเลง
เสร็จไปอีกหนึ่ง
โคชสารประทะ
เจอบ้างอ่ะก็จะสารบ้างมานี่แน่เรียบร้อยครับ หีบหีบกระเด็นอีกแล้ว อย่างที่เห็นนะครับว่าพลังรบเราเยอะกว่าเนาะเลยสบายๆข้ามมาที่ ตรงนี้แล้วกัน
หงสยายปีก
ชนะในทุกศึก
โอ้ย
ฟันต่อฟัน
โอ้
ประธานวารี นนเผาสังหาร
โอ้โห อุ้ยอะไรมองไม่ทันรถเยอะเหมือนกันนะ เอาจริงก็เราเข้าขี้โกงนะเปิดก่อนได้เปรียบครับ
หญิงงามกลียุค
คือถ้าเราเปิดทีหลังอาจจะแพ้ก็ได้นะไม่แน่นะ เปิดก่อนไงอ้าวชนะสบายเลย ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะ
เสียงขลุ่ยบรรเลง
ไม่ใช่ตั้งไอ้ตั้งนะ ตั้งโต๊ะ ตัวสุดท้ายครับเอาไปกิน ตาย ชนะครับขาดลอยครับขาดลอย เคยจิ้มได้เลยดีๆเลย นะครับ ผ่านไปรับสามครั้ง ไปไหนดีเนาะเอาไปสัก นี่แล้วกันสองสี่แปด ไม่ใช่สองสี่แปดหนึ่งสี่แปดเจอกัน พลังรบของเราเยอะกว่าครับขี้โกงสุด
คือหน้าที่ของข้า
ประธานวารี
เสร็จไปหนึ่งครับ
โคชสารประทะ สู้ได้
มึนงงซะงั้น
พิชิตใต้ล่า
โอ้โห
นำกระบวนท่าซะ
นี่
บุกเลย
ปุ๊บเลยเมื่อกี้ได้ยิน
กรงเล็บมังกรเทพ หมอเทวดารักษา จู่โจมแม่นยำ
เสียงขลุ่ยกึกก้อง หงร้องก้าวฟ้า
รู้สึกทีมนี้อึดนะพลังไม่ค่อยลงเลยครับโอ้โหอึดอึด
หงร้องก้าวฟ้า
โดนเหมือนกันนี่ โอ้โหสู้กันนานสู้กันนานอึดอึดทั้งสองทีม
แนวหน้ากล้าหาญ
อัดเสร็จไปหนึ่งครับเหลือสี่แล้วโอ้แต่ก็อึดจริงๆนะ โอ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
คชสารประทะ
โอ้ย
ประธานวารี
นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
หญิงงามกลียุค
เรามีตัวฮิวครับ
หญิงงามกลียุค
เอาเขาก็มีนี่นะ โอ้เรื่องเขาไม่มีเขาก็มีเหรอ
อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่ของ
พิชิตใต้ล่า
โอ้ย
นำกระบวนท่าซะ
หงร้องก้าวฟ้า
ตัดกันนานมากใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก็คือหน้าที่ของ วิชาแพทย์ชิงหนัง หนึ่งธนูปราบสามทัพ
เสียงขลุ่ยกึกก้อง
อือ
หัวหยงอยู่ที่นี่
เออใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดียวนิดเดียว
เทพต้องตาย คชสารประทะ
เสร็จละหนึ่งตัว อ้าวไปโดนตัวนั้นตัวหลังซะงั้น
บุกแนวหน้ากล้าหาญ
นี่ไงนี่ไงเหลือสามแล้วเหลือสามแล้ว
ประธานวารี
นี่ เออเหลือสองตัวเออตัวเดียวแล้ว เสร็จละ
หญิงงามกลียุค
คชสารประทะ
มึนงงไปสองตัว
หงร้องก้าวฟ้า
เอาไปกินโอ้โหทำมันถึกอย่างเงี้ย
หมอเทวดารักษา
คนแล้วกัน
หนึ่งธนูปราบสามทัพ
เสียงขลุ่ยกึกก้อง
โอ้ นี่ขนาดตัวเดียวนะครับเนี่ย
คชสารประทะ
เอช พี ต้องเยอะมากนะเนี่ย
รับดาบข้าซะ
อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่ของ
ลูกไฟดาวตก บุกแนวหน้ากล้าหาญ
โอ้ทนมากเลยอ่ะ เอช พี เยอะ Defense เยอะเปล่าเนี่ยโอ้โห สุดยอดโอ้โหกว่าจะตายนี่ขนาดตัวเดียวแล้วเนี่ย หนักมากครับหนักมาก เคยได้ชิ้นส่วนสักทีเนาะ บีบออกไปครับแม่ขึ้นมาเจ็ดสิบละ นะ โอ้ อะไรเนี่ยเอาชนะ เราเราเราไปลองสู้สองร้อยเจ็ดสิบดูไหมดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาเอาไหม เราไปลองสู้สองร้อยเจ็ดสิบดูดีกว่า คือไม่น่าสู้ได้อะเอาจริงๆแล้วเพราะพลังอ่าพลังรบเราเยอะน้อยกว่าครับ สองร้อยเจ็ดสิบปะทะสองร้อยสิบ อ๋อเขาเปิดก่อนเหรออ๋อพลังลบเยอะกว่าเปิดก่อนเหรอใช่ไหม ดูจะแพ้ยับเยินหรือเปล่านะครับ โอ้ยโดนก่อนแล้ว สู้ไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย
กรงเล็บมังกรเทพ หัวหยงอยู่ที่นี่ เปียวหุยมาแล้ว
โอ้โหเตียวหุยซะด้วย แต่แย่ละ ทำไม step step เดียวกันเลยเนี่ย ฮะ
สู้ดังหมีพยัคฆ์
แต่เราเสียเปรียบตรงที่ว่าเราเปิดทีหลังนั่นเองนะครับ
จงรับความตายซะ หมอเทวดารักษา
เอาบ้าง
หมอเทวดารักษา
โอ้ท่าทางจะยาวสิ่งนี้ท่าทางจะยาวครับ
เริ่มเห็นผล
แต่โอกาสชนะเราทางจะน้อยกว่าครับพลังรบเราน้อยกว่า
เสียงขลุ่ยบรรเลง
ทั้งสองทีมต่างพลังไม่ลดแล้วตอนนี้
ประธานวารี
โดนเหมือนกันครับโอ้
พิชิตทุกการบุก
หงร้องก้าวฟ้า
โอ้ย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 โอ้โหพลังเราลดไปเกินครึ่งแล้วตัวหนึ่ง เขายังไม่ถึงครึ่งเลยนะนะ โอ้ เพราะงั้นแล้วเวลาเลือกคู่ต่อสู้ต้องเลือกตัวที่พลังรบน้อยกว่า น่าจะดีนะผมว่า ถ้าไม่งั้นน่าทางจะแย่
หัวหยงอยู่ที่นี่ เปียวหุย
การหลบหลีก โอ้ย
ตามกระบวนท่าซะ จงรับความตายซะ
หงร้องก้าวฟ้า
หมอเทวดารักษา หมอเทวดารักษา การใหญ่เริ่ม
ของเรารักษาแล้วพลังลดลงไปเกือบครึ่งของเขารักษาปุ๊บพลังก็เต็มเลย
ทานวารี โคชสารประทะ พิชิตทุกการบุก
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
หงร้องก้าวฟ้า
เออสู้ไม่ได้
ประธานวารี
กดข้ามเลยครับดูยังไงก็สู้ไม่ได้ครับ
เทพขวางเทพต้อง
ดูถ้ากดข้ามเสร็จปุ๊บทางฝั่งเขาจะเหลือครบหกตัวไหมนะ น่าจะครบแหละ ดูดิครบหกตัวไม่ตายเลยสุดยอดครับ สู้ไม่ได้ครับฉะนั้นเรามาสู้ตัวที่พลังน้อยกว่าเราดินี่แล้วกันอันหนึ่งเจ็ดเก้านี่ มา สู้ตัวนี้ดีกว่า หนึ่งเจ็ดเก้ากับสองหนึ่งหนึ่ง ห่างกันไม่มากห่างกันไม่มาก เกิดอะไรขึ้น
อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่ของข้า
ชนะไหม
ประธานวารี
หงร้องก้าวฟ้า
หัวหยงอยู่ที่นี่
เปิดก่อนได้เปรียบจริงๆนะเนี่ย
อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่ของข้า ตามกระบวนท่าซะ
อย่างกันเหรอนี่
รวมพลังร่วมใจ บุกแนวหน้ากล้าหาญ บุกตามเข้ามา
เสียงขลุ่ยกึกก้อง หงร้องก้าวฟ้า
โอ้โหโอ้ย
จู่โจมสถานฟ้า เปียวหุยมาแล้ว
ดูจากพลังแล้วเหมือนจะสู้ ไม่ไหวหรือเปล่าเพราะว่า
โคชสารประ
ตัวเราใกล้ตายแล้วหนึ่งตัว นั่นไงตายแล้วหนึ่ง โดนซ้ำอีก
วิชาแพทย์ชิงหนัง
หรือเราจะแพ้ซะแล้วครับ พลังพลังลบเยอะกว่าแต่แพ้หรือเปล่าไม่แน่นะ
ประธานวารี
เราดูกันต่อไปครับตอนนี้ ลุ้นยังมีลุ้นอยู่
โคชสารประทะ หัวหยงอยู่ที่นี่
อืออือฮึ
อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่
กรงเล็บมังกรเทพ ลูกไฟดาวตก
ดูจากพลัง เอชพี
บุกแนวหน้ากล้าหาญ
แล้ว ของเรายังถือว่าเยอะอยู่นะ ตอนนี้เขามีหกตัวไง ต้องลุ้นกันสักหน่อยหนึ่ง
ชิงตำแหน่งเจ้าซะ
เสียงขลุ่ยบรรเลง
อืม
หงร้องก้าวฟ้า
เอาอย่างนี้น่าจะชนะได้นะผมว่านะ
จู่โจมสถานฟ้า
อืม
เปียวหุยมาแล้ว
วิญญาณกลียุค
จะเสียเวลาสักนิดนึงแต่น่าจะชนะได้อยู่
ต่อเนื่อง วิชาแพทย์ชิงหนัง
เรามีตัววิชาแพทย์ไง เรามีตัวรักษาครับทำให้ได้เปรียบคือพลังวิทย์เราไม่ค่อยลดเท่าไหร่
ประธานวารี
อืมไกลแล้วไกลแล้ว
หงร้องก้าวฟ้า
โอ้ยโอ้ย
อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่ของข้า
เอ็ดไปละสอง แม่ เราได้เปรียบตรงที่เรามีตัวเพิ่มพลังนั่นเอง
วิญญาณกลียุค
เอาละข้ามดีกว่ายังไงก็ชนะแน่นอนละ เรียบร้อยครับขาดรอยชนะครับ ได้ชิ้นส่วนไม่น่าเชื่อ เอาละ เราขึ้นไป ลุย ลุยตัวที่มันเก่งๆเนื้อเนาะ ถ้าใกล้ๆเราอ่ะเอ่อ หนึ่งเก้าสองไหมหนึ่งเก้าสามนี่ไงหนึ่งเก้าสาม สองนี่เลยดีกว่ามาสองนี่เลยดีกว่ามา มามาต่างกันนิดเดียวนิดเดียว ดูว่าจะ ผลจะเป็นยังไงนะจะแพ้ไหมนะครับ
อนาคตของสามก๊ก คือหน้าที่ของ
ทวนมังกรทอง
โอ้ยโอ้ยโอ้
ยิงมือต้องมือ
โอ้สงสัยจะแพ้
ประธานวารี
โอ้โหพลังรบเยอะกว่าแต่ว่า
ต่อฟัน
สเต็ปสเต็ปเขา ดีกว่าเราเยอะเลยอ่ะ โอ้ ทางจะรอดยากครับ
ดาบข้าซะ
อุ้ย
กรงเล็บมังกรเทพ
วิญญาณกลียุค
เขาใกล้ตายแล้วหนึ่งตัว
นำกระบวนข้า
ขอแม่นๆแค่นั้นแหละขอแม่นๆโดนตัวนั้นปุ๊บเราจะได้เปรียบทันที
หมอเทวดารักษา บุกตามเข้ามา
โอ้โอ้โอ้ย
เสียงขลุ่ยบรรเลง
เออ
หงร้องก้าวฟ้า
ไม่โดนตัวนั้นอีก
ประธานวารี
โอ้ยอ้าวเขาตายไปตัวนึงแล้วเหรอ ขอแม่นๆขอโดนในตัวนู้นน่ะ เออ หลบได้อีกโอ้ยมีหลบเจอนี้เข้าไป นี่ไง เอาละเอาละเอาละ
ฟัน
โอ้ยโอ้ยตัวแม่ทัพเราจะตาย อ่ะหลบอีกดิ
หงสยายปีก
เอ๊ะทีนี้หลบเก่งจังเลย นี่ไงหลบเก่งใช่ไหม
กราดยิงบุกต่อเนื่อง
อุ้ยตายไปหนึ่งเหมือนกันเอายังไม่ตายเอาตายแล้วแย่แล้วแม่ทัพตายครับตอนนี้ ตัวที่ทำ damage แรงที่สุดของทีมตายซะแล้ว เอาแย่ละ
กลียุค
ชนะเมลานี อ้าวยังมีลุ้นมีลุ้นอืม
ฟันต่อฟัน
เอ้ย
หมอเทวดารักษา
เติมพลังอ่ะ
ชิงตำแหน่งเจ้าซะ
เอ้ย อือเสร็จไปเลขสอง
ก้าวฟ้า
อืออือโอ้โหเฉียดฉิว นึกว่าไม่รอดแล้วนะเนี่ย เออ ชนะชนะชนะเฉียดฉิวเฉียดฉิว เอาละครับ ก็ยังไงก็ยังคงเป็นหลักการที่ว่า พลังรบเยอะกว่าจะชนะเนาะ พลังรบน้อยกว่าก็จะแพ้ไป เอาสัก อย่างเงี้ยอย่างสองสองห้าเงี้ย ผมจะกดข้ามเลยนะผมจะไม่สู้นะเดี๋ยวเวลา ดูว่าจะจะแพ้ไหม ข้าม
หงสยายปีก
แพ้แพ้ยับเลยด้วยนะครับ ยับเยินเลย อ่ะก็ลองหาตัวที่พลังน้อยกว่าเรานิดนึงสิมีไหม นิดนึงอ่ะ สองร้อยไม่มีหรอ ไม่มีเลย อย่างตัวนี้ถ้าเราสู้เราก็ชนะแน่นอนอยู่ละเพราะพลังรบเราเยอะกว่า นี่ก็จะตายไปตัวหนึ่งไง ตายไปตัวนึงตายไปตัวหนึ่งเดี๋ยวก็ชนะนะ ก็เอา ตัวนี้ <laughs> เอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลยแล้วกัน ข้ามโอ้ชนะขาดลอยเออ ดีอะไร อ่ะโอเค อ่ะก็สิบครั้งผ่านไปพอละคลิปมันยาวมาก มัวแต่ดูต่อสู้ก็ประมาณนี้นะครับเกม อ่าบันทึกลับสามก๊กสำหรับในโหมดของ Arena คือ พลังพลังลบเยอะกว่าก็ มีโอกาสชนะมากกว่านะครับอย่างนี้สองหนึ่งหนึ่งเจอสองหนึ่งห้ามาดูกันดูว่าจะเป็นยังไงนะ คือต่างกันนิดเดียวนะต่างกันนิดเดียวอยู่ที่ step อยู่ที่ค่า skill ต่างๆนานา ดูจะชนะไหม อ่าแพ้เห็นไหมนิดเดียว หลักๆอย่างที่บอกอยู่ที่พลังรบจริงๆครับ ถ้าพลัง รบเราเยอะกว่าก็มีโอกาสชนะมากกว่านั่นเอง แพ้อืม พละพละโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ พยายามหา อุปกรณ์อะไรนะอุปกรณ์ปะ อ่า อ่าพลังหาอุปกรณ์อะไรมาใส่ให้ตัวละครเรามี
ข้าจะรวบรวมเศษม้วนบันทึกสามก๊กทั้งหมดเพื่อกอบกู้โลก
มีมีมีพลังลบ ทั้งทีมรวมกันเยอะๆนะครับก็จะมีโอกาสชนะใน arena มากกว่า นะครับพยายามหาสู้ตัวที่มันกระจอกกว่าแหละจะชนะเนาะ อย่าไปสู้กับตัวที่มันพลังเยอะกว่าเลยเหนื่อย <laughs> โอกาสแพ้สูงกว่า โอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ありがとう、ありがとう、そう伝えています。